สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับเรียนภาษาอิตาเลียนกันเถอะกับครูดาวาจากสวิตเซอร์แลนด์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหวาก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มีเวลาอัพวิดีโอขึ้น YouTube มานานพอสมควรนะคะ ก็มีนักเรียนหลายๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube ของครูที่ Request เข้ามาว่าเมื่อไหร่ครูจะอัพวิดีโอขึ้นมาอีกสักทีเนาะตอนนี้ก็พอจะหาเวลาได้บ้างนะคะ ก็จะเริ่มทำวิดีโอทยอยลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้ลืมนักเรียนของครูเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนเนาะที่ติดตามทางช่อง YouTube รวมทั้งติดตามทางเพจ แล้วก็ได้คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็สอบถามในเรื่องของการเรียนภาษาอิตาเลียนเข้ามาอย่างเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าครูดาวารับงานเยอะมากนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจอย่างมากเลยนะคะ ที่นักเรียนหลายคนบอกว่าเรียนกับครูดาวาเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะนั่นคือจุดประสงค์หลักของครูเลยนะคะ ที่อยากจะให้ผู้ที่เรียนภาษาอิตาเลียนนั้น ได้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ ที่เท่าที่จะทำได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าภาษาอิตาเลียนนั้นค่อนข้างจะยากมากๆนะคะ เอาล่ะนะคะ วันนี้ ว่ากลับมาแล้วนะคะ ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเรามาทบทวนในส่วนที่หลังจากที่ว่าได้อัพขึ้นไปในเรื่องของการเรียนอิตาเลียนนะคะ ตั้งแต่ระดับ R1 นะคะ R0 R1 R2 ใช่ไหมคะ แน่นอนว่าวันนี้เป็นไงคะ หลังจากตามดูวิดีโอของหวามาเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะ present ตัวเองได้บ้างหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสิ่งสำคัญนะคะ ดูแล้วต้องสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ เพราะหวาส่วนมากก็จะลงในเรื่องของหลักไวยากรณ์หรือหลักภาษานั่นเองนะคะ หลัก grammatica เนาะแต่ว่าเราจะต้องนำไปใช้ในชีวิตจริงเราได้ด้วยนะคะ ลองไปหัดพูด หัด ในการ present หัดคุยกับคนที่เรารู้จักหรือถ้าเรายังไม่กล้าก็ลองคุยกับคนในบ้านลองดูนะคะ อันนี้ผิดเขาก็ไม่ว่ากัน เอาละวันนี้หวาเตรียมนะคะในเรื่องของการอะไรอะการ present ตัวเองนะคะคือการแนะนำตัวเองเนี่ยเราจะต้องสามารถตอบคำถาม 10 ข้อนี้ให้ได้ค่ะ แล้วเราก็จะนำมารวมเป็นในการแนะนำตัวเองให้ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูค่ะว่า 10 ข้อที่พวกเราควรที่จะนำไปจำและท่องไว้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวลองไปดูนะคะ อันนี้ว่าเตรียมเป็นสไลด์ใน PowerPoint ไว้ให้นะคะ เราจะได้เห็นกันอย่างชัดเจนเนาะ ปกตินะคะว่าก็จะสอนผ่าน Zoom บ้างผ่าน Skype บ้างนะคะ ก็จะสอนประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้เรานำมาสอนผ่าน YouTube ดีกว่า เพราะหลายๆ คนที่ไม่ได้สมัครเรียนกับครูดาวานะคะ ก็สามารถที่จะติดตามดูผ่านทางช่อง YouTube ได้เลยนะคะ ก็ ติดตามไปแต่ละ EP เนาะเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ Presentarsi นะคะ Presentarsi อันนี้หมายถึงอะไรคะ นั่นก็คือการแนะนำตัวเองนั่นเองค่ะ ทุกคนจะต้องสามารถแนะนำตัวเองให้ได้ก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือหลักวัตถุประสงค์แรกในการเรียนภาษาระดับ A1 เลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า 10 ข้อที่ควรจำนะคะ เพื่อนำไปใช้แนะนำตัวเองนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ การที่เราจะแนะนำตัวเองได้ เริ่มแรกเราต้องรู้จักกล่าวคำทักทายก่อนนะคะเราต้องตอบคำถามไม่ได้เขาจะถามมาว่า Come si saluta นะคะ Come si saluta หมายถึงเราจะกล่าวทักทายด้วยคำกล่าวทักทายอะไรดีใช่ไหมคะในภาษาอิตาเลียน แน่นอนว่าพวกเราเรียนรู้มาแล้วใช่ไหมคะ มีคำอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ เริ่มต้นก็แน่นอนว่า buongiorno ใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ ciao นะคะ ซึ่งหมายถึงสวัสดีเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามีหลักการใช้ที่แตกต่างกันนิดหน่อยในส่วนของ buongiorno เราสามารถใช้ได้ทั้งวันแล้วก็ส่วนมากแล้วใช้ในกรณีที่เป็นแบบทางการหน่อยนะคะ เราก็จะใช้ buongiorno ส่วน ciao นะคะก็คือใช้ทักทายนะคะ กับคนที่เป็นกันเองนะคะ เป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวนะคะ ก็คือเป็นแบบไม่ทางการนั่นเองนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นการใช้คำทักทายให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ ที่เราควรที่จะต้องตอบเริ่มต้นนะคะ หลังจากเราทักทายได้แล้วใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเราก็ต้องบอกอะไรคะ บอกชื่อเรานะคะคำถามก็คือ Come ti chiami Come ti chiami นั่นก็คือหมายถึงว่าคุณชื่ออะไรนะคะ แต่ถ้าเรามาดูกันจริงๆนะคำว่า come ti chiami นะคะ หลายๆคนอาจจะงงว่า เอ๊ะคำว่าชื่อมันต้องมีคำว่า nome ใช่ไหมคะ แต่ว่าครูเคยอธิบายไว้แล้วว่า ในภาษาอิตาเลียนนั้นในการถามชื่อ เขาจะไม่ใช้คำว่า nome ในการถามเนาะเขาจะถาม come ti chiami ใช้คำกริยา chiamarsi นะคะ ก็คือหมายถึงเรียกนั่นเองนะคะ ก็เลยแปลตรงๆมาประมาณว่าคุณเรียกตัวคุณว่าอย่างไรนั่นเองเนาะโอเค เพราะฉะนั้นเวลาเขาถามนะคะ ถ้ามีคนถามว่า come ti chiami เราก็ต้องตอบด้วยกริยา chiamarsi เหมือนกัน แต่เป็นใช้กับ io คือใช้กับฉันนะคะ ก็จะเป็น mi chiamo นะคะ mi chiamo ก็คือฉันเรียกตัวฉันว่านะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานั่นเองเนาะ อย่างเช่น mi chiamo Dava mi chiamo Nattaya mi chiamo Kanika อะไรก็แล้วแต่เนาะก็ใส่เข้าไปนะคะ โอเคค่ะ พอจะได้ไหมคะ ข้อหนึ่งก็คือทักทายก่อนเลยค่ะเริ่มที่ buongiorno มาก็ต้องไปต่อไปก็คือ mi chiamo ใช่ไหมคะ บอกชื่อไปนะคะอังนะคะ เขาจะถามชื่อเราโดยเขาอาจจะถามโดยใช้กริยา essere ก็ได้นะคะ นั่นก็คือใช้ tu chi sei นะคะ tu chi sei ก็ได้นะคะ ซึ่งก็หมายถึงคุณคือใครนะคะ เราก็ในเมื่อเขาถามว่าคุณคือใคร เราก็ใช้ essere ในการถาม เราก็ใช้ essere ในการตอบเช่นกันใช่ไหมคะ ก็คือ io sono นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราค่ะ กลายเป็น io sono Dava or io sono Nati อะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็สามารถบอกเป็นชื่อของเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะคะ เราต้องตอบคำถามคำนี้ให้ได้นะคะ นั่นคือเรื่องของอายุ นั่นคือเราสามารถบอกได้เช่นกันว่าเราอายุเท่าไหร่เนาะอ่ะข้อ 3 นะคะถ้าเป็นคำถามเขาจะถามมาว่า quanti anni hai quanti anni hai หมายถึงคุณอายุเท่าไหร่นะคะเราก็ต้องตอบว่ายังไงคะ เราเห็นไหมว่าเวลาเขาถามเราเนี่ยเขาใช้กริยา avere ที่หมายถึงมีนะคะ เพราะฉะนั้นที่ใช้กับ tu เนาะเขาถาม tu quanti anni hai หมายถึงคุณอายุเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบด้วยกริยา avere เช่นกันที่ใช้กับ io นะคะ ก็คือ ho ใช่ไหมก็คือ ho 40 anni ho 40 anni หรืออันนี้คือในกรณีที่ฉันอายุ 40 ปีเนาะ ถ้าใครที่อายุเท่าไหร่ล่ะ 20 25 ก็ใส่เข้าไปนะคะ ho 20 anni ho 25 anni นะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ได้เช่นกันค่ะ ตามอายุจริงของเรานั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ตอบคำถามอันนี้ให้ได้นะคะ นั่นก็คือ di dove sei di dove sei เราจะต้องสามารถบอกคนอื่นให้ได้นะคะว่าเราเป็นคนที่ไหนนั่นเองนะคะเขาจะใช้ di ในการถามข้างหน้าใช่ไหม di dove sei นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเรามาตอบกันค่ะ sei ก็คือใช้ถาม tu ก็คือคนข้างหน้าจะมาถามเรานั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบด้วยกริยา essere เหมือนกันที่ใช้กับ io io sono นั่นเองก็คือ io sono thailandese di Bangkok io sono thailandese di Bangkok เราไม่ใส่ io ก็ได้นะคะ เพราะคำว่า sono มันเป็นกริยา essere ที่ใช้กับ io อยู่แล้วนะคะ โอเคเนาะ ตรงนี้กฎตรงนี้นักเรียนยังจำได้อยู่ใช่ไหมเอ่ยนะคะเนาะ ตรงนี้ก็จะหมายถึงฉันเป็นคนไทยนะคะ จากกรุงเทพนั่นเองนะคะอ้าวต่อไปค่ะ มาดูที่ข้อที่ 5 นะคะ เราจะต้องบอกสถานภาพของเราด้วยนะว่าเราแต่งงานหรือยังนะคะคำถามที่เขามักจะถามเราก็คือ sei sposato หรือไม่ก็ sei sposata นักเรียนจำได้ไหมว่าจะใช้ sposato หรือ sposata ได้อย่างไร ก็หลักง่ายๆค่ะ sei ในที่นี้คือใช้กับ tu ใช่ไหม tu sei เป็นกริยา essere นะคะ แน่นอนว่าเราถ้าหากว่า tu ในที่นี้เนี่ยเป็นผู้ชายเราก็จะใช้ sposato นะคะในการถาม แต่ถ้า sei ในที่นี้คือ tu นะคุณนะเป็นผู้หญิงเราก็จะใช้ sposata นั่นเองนะคะ อันนี้ใช้ให้ถูกนะคะ โอเคไหม เราก็จะถามว่า สมมติว่าคนอยู่ข้างหน้าของเราเป็นผู้หญิงเราก็จะถามเขาว่า sei sposata sei sposata คุณแต่งงานหรือยัง เราก็จะตอบว่า เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราก็จะตอบว่า sono sposata sono sposata นั่นเองนะคะ ส่วนคนที่เป็นผู้ชายนะคะ io sono นั่นเองเนาะก็คือหมายถึงฉันหรือผมอ้าวคราวนี้ก็ ถ้าเป็นผู้ชายก็แน่นอนก็จะเป็น sono sposato นั่นเองนะคะ โอเคเนาะพอได้นะ หรือถ้าเรายังไม่แต่งงานเป็นไงคะ ก็เป็นประโยคปฏิเสธไปเราก็แค่ใส่ non ข้างหน้านะคะ อย่าลืมนะว่า non ต้องอยู่หน้าคำกริยานะคะ อยู่หน้าคำกริยา essere เป็น non sono sposato หรือไม่ก็ non sono sposata ค่ะ โอเคเนาะ ยังมีนะคะถ้าหากว่าเราแต่งงานแล้วเนี่ยปกติแล้วก็จะมีคำถามต่อมานั่นก็คือเขาจะถามต่อว่า hai figli hai figli นะคะ หมายถึงคุณมีลูกไหมนะคะ ถ้าเรามีลูกนะคะ เราก็บอกว่าอ๋อ กี่คนล่ะ สมมุติว่ามีอยู่ สองคนเราก็บอกว่า ho due figli ใช่ไหมคะ ฉันมีลูกสองคน แต่ถ้าเรามีลูกชายคนเดียวเราก็บอกว่า ho un figlio เห็นไหมคะนี่จะเป็น o ตรงนี้เนาะก็คือใช้กับลูกชายคนเดียวนะคะ แล้วก็จำนวนหนึ่งที่ใช้กับเพศชายก็จะเป็น un นั่นเองนะคะ ho un figlio แต่ในกรณีที่เป็นลูกสาวคนเดียวล่ะ นี่ไงคะลงท้ายด้วย a เราก็ใช้ una ยังจำได้ไหมเอ่ย ก็จะเป็น ho una figlia โอเคนะคะ หมายถึงฉันมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากว่าฉันไม่มีลูกเลยก็เนี่ยเลยค่ะ ใช้ non แล้วก็อยู่ข้างหน้าคำกริยา avere ตรงนี้นะคะ ก็คือ ho เนาะก็จะเป็น non ho figli ฉันไม่มีลูกนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ เราจะต้องสามารถบอกนี่เลยค่ะ สถานที่อยู่อาศัยของเราให้ได้นะคะคำถามส่วนมากเขาจะถามว่า dove abiti dove abiti นั่นเองนะคะ dove abiti allora เราก็ต้องตอบเข้าไปเลยใช่ไหมว่า อ่ะเขาถามด้วย abiti นะคะ นั่นคือเป็นคำกริยาที่ มาจากกริยาอะไรคะกริยาเต็มก็คือ abitare หมายถึงอาศัยอยู่ ซึ่งอันนี้ใช้กับ tu อีกแล้วนะคะ มันเป็นการถาม tu ก็ถามคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบก็ต้องเป็น io เป็นฉันก็จะกลายเป็นอะไรคะ abito เห็นไหมคะ นี่คือหลักทำไมถึงมีความจำเป็นในการผันคำใช่ไหมคะ ผันคำกริยาให้ได้นะคะ ถาม tu ตอบ io กลายเป็น io abito in Italia a Milano นะคะ abito in Italia a Milano นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ถ้าหากว่าใครที่เรียนแล้วว่าin เนี่ยคำบุพบทใช่ไหมคะ อันนี้ใช้นำหน้าประเทศนะคะ a ใช้นำหน้าเมืองนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ตอบให้ได้นะคะว่าเราอยู่ที่ไหน หรือเรานะคะ จะตอบถึงที่อยู่ของเราก็ได้นะคะ เป็นที่อยู่ของเราก็เป็น abito in via Rossini 31 Milano ใช่ไหมคะ ก็คือฉันอาศัยอยู่ที่ถนนนี่เลยค่ะ Rossini via นี่หมายถึงถนนนะคะ เวลาเราตอบนะคะ บอกที่อยู่ของเราเนี่ย ถ้าหากว่าเราบอกด้วยชื่อถนนนะคะ เราจะต้องใช้ คำบุพบท in นะคะ in นำหน้า via นะคะ via ก็คือถนนนั่นเองเนาะนี่ชื่อถนนโรสซินีนะคะ แล้วก็หมายเลขตามมา แล้วก็ตามมาด้วยเมืองนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นการบอกที่อยู่ของเราเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 อะไรเอ่ย ข้อที่ 7 ก็คือ เขาจะถามว่าครอบครัวของคุณอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ ครอบครัวของคุณอยู่ที่ไหนก็จะเป็น Dov'è la tua famiglia? Dov'è la tua famiglia? นะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเป็นประโยคคำถามต้องปัดหางเสียงขึ้นนะคะ เป็น Dov'è la tua famiglia? ใช่ไหมคะครอบครัวของคุณอยู่ที่ไหน เราก็จะตอบว่าเนี่ยนะคะเขาถามว่า la tua famiglia เราก็ต้องกลับมาเป็น la mia ใช่ไหมอันนี้มีใครเรียนมาหรือยังคะการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ นี่ก็คือเรื่องของ aggettivi possessivi นะคะ นั่นก็คือคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองเนาะจาก la tua กลายเป็น la mia ใช่ไหมคะ ก็คือครอบครัวของฉัน è in Thailandia ก็คือครอบครัวของฉันอยู่ที่เมืองไทยนั่นเองนะคะนี่ก็ต้องบอกเข้าไปได้เช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 8 ข้อที่ 8 นะคะ อันนี้ก็คือบอกถึงเรื่องของงานของเราค่ะ เราจะต้องบอกเขาว่าเราทำงานอะไรใช่ไหมคะคำถามที่เขามักจะถามเราก็คือ che lavoro fai นะคะ che lavoro fai ก็คือคุณทำงานอะไรใช่ไหมคะ เราก็จะต้องตอบนะคะ ตอบยังไงได้บ้างนะคะ ก็สามารถตอบได้ 3 รูปแบบนะคะที่พวกเราควรจะจำนะคะ อย่างเช่น เราก็ตอบว่าเขาถามด้วยกริยา fare fai ใช่ไหมคะกริยา fare ซึ่งใช้กับ tu แล้วพอเป็น io ที่จะใช้กับ fare ก็คือ faccio ใช่ไหมคะ tu fai io faccio เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่า faccio อย่างเช่นเป็นแม่บ้านก็เป็น faccio la casalinga faccio la casalinga นะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาใช้คำว่า fare มาตอบว่าทำงานอะไรจะต้องมี articolo นำหน้าอาชีพของคุณด้วยนะ จะบอกให้ต่อไปค่ะ หรือเราจะตอบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ว่า lavoro come aiuto cuoco นะอย่างนี้ก็คือใช้คำว่า lavoro come นั่นคือฉันทำงานเหมือนประเหมือนหรือเหมือนประดังว่าอะไรประมาณนี้แต่จริงๆก็เป็นอาชีพเนาะเราใช้รูปแบบฟอร์มในการตอบแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ นั่นคือ lavoro come aiuto cuoco นะคะ ในที่นี้คือฉันทำงานเป็นอะไรคะเป็นผู้ช่วยพ่อครัวนั่นเองนะคะเนาะหรือเราจะตอบด้วยกริยา essere ก็ได้นะคะ sono io sono ใช่ไหมพอเขาถามว่าคุณทำงานอะไร แล้วก็บอก sono insegnante di thailandese นะคะ ก็คือฉันเป็นครูสอนภาษาไทยนั่นเองค่ะ โอ้โห วันนี้ฝนตกหนักนะคะ ข้างนอกฟ้าร้องมากเลย <laughs> ไม่รู้ว่านักเรียนจะได้ยินผ่านทางวิดีโอหรือเปล่านะคะ เอาละนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการตอบคำถามว่าคุณทำงานอะไร แล้วเราก็บอกไปว่าฉันทำงานอะไรใช่ไหมเอ่ยมาดูที่ข้อ 9 กันนะคะ ข้อ 9 อันนี้นะคะเขาก็จะเราจะต้องบอกให้ได้นะคะว่าในช่วงเวลาว่างนี้เราทำอะไรนะคะคำถามที่มักจะถามเราก็คือ Cosa fai nel tempo libero Cosa fai nel tempo libero นะคะ ก็คือคุณทำอะไรในเวลาว่างของคุณนะคะ อันนี้เนาะเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าอะไรอ่ะ Nel mio tempo libero mi piace leggere ed ascoltare la musica. Nel mio tempo libero mi piace leggere ed ascoltare la musica ใช่ไหมคะ ก็คือ โอ้โห ฟ้าร้องดังมากเลยค่ะ ก็คือในเวลาว่างของฉันนะคะ ฉันชอบอ่านหนังสือแล้วก็ฟังเพลงอะไรประมาณนี้นะคะพวกเราก็สามารถที่จะไปหาสิ่งที่ตัวเองชอบทำในช่วงเวลาว่างได้นะคะ แล้วก็นำมาจัดเรียงเป็นประโยคนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ present ตัวเองได้นั่นเองเนาะ มาดูข้อสุดท้ายค่ะที่หวาเตรียมมานะคะ อะไรเอ่ยเราต้องบอกไปด้วยนะคะว่าเราพูดภาษาอะไรได้บ้างนะคะ ข้อ 10 ก็คือ Che lingue parli นะคะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ส่วนมากคนอิตาเลียนก็จะถามเรานะคะ Che lingue parli ก็คือคุณพูดภาษาอะไรบ้างนะคะ เราก็แน่นอนว่าถามด้วย parli ใช่ไหมก็คือมาจากคำกริยา parlare หมายถึงพูดนะคะ ที่ใช้กับ tu เพราะฉะนั้น io เวลาตอบนะคะ ก็ตอบว่า io parlo ใช่ไหมคะ Io parlo thailandese, inglese e un po' di italiano เห็นไหมคะ ฉันพูดภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาอิตาเลียนนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือฉันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่พูดภาษาอื่นๆได้อีกก็ใส่เข้าไปเยอะๆนะคะ ยิ่งเรา present ของเราได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเนาะอ้าวสรุปเรียบร้อยนะคะ 10 ข้อที่พวกเราควรจำและควรที่จะตอบให้ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้สำคัญมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปรวมนะคะ นี่เลยค่ะ สุดท้ายมันก็จะเป็นเรื่องราวของเรานั่นเองค่ะ เอาละมาเลยค่ะ Mi presento ก็คือฉันแนะนำตัวเองนะคะ เริ่มเลย เราก็จะกลายเป็นประโยคเหล่านี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยที่ว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะมาดูกัน Buongiorno นะคะอันนี้มาเริ่มแนะนำตัวเองแล้วนะ Buongiorno, mi chiamo Dava, ho 40 anni, sono thailandese di Bangkok. Sono sposata, ho due figli e abito a Lugano in Svizzera. La mia famiglia è in Thailandia. Adesso io lavoro come insegnante di thailandese e italiano. Nel mio tempo libero mi piace leggere ed ascoltare la musica. Io parlo thailandese, inglese e italiano. Allora adesso tocca a te, tocca a voi, ok? <laughs> ตอนนี้ก็ให้ทุกคนนะคะ พยายามที่จะเรียบเรียงนะคะ ตรงนี้แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดมาก็แล้วกันนะคะ ลองเขียนในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะลงเดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจให้นะคะ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองทำโอ้โห เสียงฟ้าร้องดังมากเลยวันนี้น่ากลัวมากเลย เอาล่ะนะ เดี๋ยวจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างได้ยินหรือเปล่าเสียงฟ้าร้องดังมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ Ciao สวัสดีค่ะ。